สวัสดีชาวเกาะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการรักษามดเกาะอย่างรวดเร็วกันนะครับ เน้นว่ามดเกาะนะ มด เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ ไอ นะครับ อ่ะ มดเกาะเวลาเจ็บนะครับ จะมาอยู่ที่ที่อยู่อาศัยมดทหารฤดูกาลนะครับ คุณเข้าไปดูที่รักษา นะ กดที่รักษาที่ไอคอนขวาสุดก็ได้ หรือกดด้านล่างก็ได้ หรือกดที่อยู่บนรังก็ได้นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ถ้าคุณรักษาเนี่ย คุณจะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ มีวิธีใดที่จะรักษาได้เร็วขึ้นบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มดที่เจ็บผมเป็นมดยิงนะ ก็อันดับแรกเลยครับ ให้ไปที่เสริมนะครับ เสริมมดยิงนะ เสริมสถานที่ฟักมดยิงนะครับ คุณดูสิ เห็นไหม อันล่างๆเขาเนี่ยบัฟเขาอะความเร็วรักษาของมดยิงฤดูกาลเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการรักษามดยิงฤดูกาลด้วยนะ เห็นป่ะ นะครับ ให้อัพ ให้เสริม ให้เสริมนะครับ ให้เสริมสถานที่ฟักมดยิง มันจะช่วยเรา นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกวิธีลัดวิธีหนึ่งนะครับ นั่นคือใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ครับ นี่ ศูนย์พันธมิตรครับ ใช้ยังไงนะ ของผมเลเวลยี่สิบห้านะครับ เลเวลยี่สิบห้าเนี่ย จะมีเพื่อนมาช่วยได้ ยี่สิบเจ็ด คน คนละ หนึ่งร้อยสอง วินาที ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์ยังไง นี่ใช้อย่างนี้ครับ ใช้อย่างนี้ครับ ลดมันสิครับ ลดมันสิครับ ลดมันเหลือสัก สิบห้า นาที กดรักษาครับ รอเพื่อนมาช่วยครับ นี่เห็นไหม เพื่อนมาช่วยเวลาลดลงแล้วเห็นไหม เนี่ยเนี่ยลดลงแล้วเห็นไหม ลดลงคนละเกือบเกือบสองนาทีนะครับ เนี่ยรอเพื่อนมาช่วยครับ นะ แป๊บเดียวเสร็จ แล้วก็กดอีก สิบห้า นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะ ให้ทำการรักษาในช่วงเวลาที่เพื่อนอยู่เยอะๆนะครับ ช่วงเช้า อย่างอย่างทีมผมเนี่ยจะนัดกันช่วงเช้า ตีตุ๊กแกนะครับ อย่างวันนี้มีตีลิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำๆเลย ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะครับ ตีหอตีป้อมกันนะ ก็จะมีเพื่อนกันอยู่กันเยอะนะครับ นี่เห็นไหม แป๊บๆ จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องรอถึง สิบห้า นาทีนะ แป๊บเดียวเพื่อนช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยเสร็จนะครับ พอเสร็จก็ทำไง ก็รักษาต่อครับ เนี่ย ยี่สิบวิก็เสร็จแล้วนะครับ รักษาต่อก็เนี่ยนิดน้อยๆเหมือนเดิม นะครับลดมาสิบห้านาที ยี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วนี่มีเพื่อนอีกช่วยอีกคนเสร็จแล้วนะครับอ้าวต่อครับอีกสิบห้านาที เสียเวลากดนิดนึงนะครับแต่เร็วขึ้นครับ ไม่งั้นถ้าคุณรอนะถ้าคุณกดไปนะชั่วโมงครึ่งปุ๊บต่อให้มาเพื่อนช่วยช่วยทุกคนนะครับ คุณก็ยังต้องรออีก อีกประมาณชั่วโมงเกือบเกือบชั่วโมง นะครับเสียเวลาเปล่า ถ้าเร่งด่วนอยากรีบใช้มดทำวิธีนี้ครับ ทำวิธีนี้ครับ แต่มันก็มีนะว่าเงื่อนไขคือเพื่อนต้องออนไลน์ ในช่วงที่คุณรักษานะนะครับถ้าไม่มีเพื่อนออนไลน์เลยก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน นะครับหรืออย่างเป็นตอนกลางคืนเนี้ย ตอนกลางคืน จะเข้านอนก็รักษาทิ้งไปเลยก็ได้ <laughs> ชั่วโมงกว่าก็ช่างมันคุณนอนไปแล้วนะครับตื่นมาก็เสร็จพอดีอ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมเห็นไหมผู้ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยเพื่อนช่วยกันรักษาเสร็จแล้วอ่ะประมาณสิบแปดนาทีอ่ะ นะครับเนี่ยนี่คือข้อดีครับ นะถ้าเพื่อนกดช่วยเหลือเนี่ยเนี่ยกดช่วยเหลืออันที่เป็นรูปมือจับเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนกดนะ ก็จะช่วยคุณ นะครับหรือถ้าผมกดผมก็ช่วยเพื่อนไม่รู้เพื่อนก็ทำอะไรเนี่ยเนี่ยผมก็กดเนี่ยเขาอาจจะรักษาเหมือนกันหรือเขาอาจจะก่อสร้างอาจจะเสริมอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ช่วยๆกันครับ ช่วยๆกันเนี่ยช่วยๆกัน นะเขาขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยเขาเราขอความช่วยเหลือเขาก็ช่วยเรา นะครับ ลองดูไม่ยากอาจจะเสียเวลาหลายรอบหน่อยนะครับ นะ ลองดูครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ